บัดนี้วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายชัยฤทธิ์ สอนราช ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและพระมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saṅ Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ, dhammaṃ carāmi sotthinā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะ ภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีระทิฏฐิ เมตังนะเมติรัตนังรัตนะเตยะวหังสมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยญัญยุตตคุณคโยคะสัพพวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเตวยถา ติทันเทเอกังวินาตติตะเรสะภะสัมภเวนะ โลเกกัตถาจิตจจิเรนจตาปุภู ปาตุภูตังคปีระยาวิสายังอาทิตุสัทธังวิญญูหิปฏิจฉะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุปลพนียังเกสัญจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตังปิสมุ สมุปัสสตังนะมัสสิสุทธปัสสาสถานังปุญญาธิ กานะ มะสามุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจนามุขสรณังคตานังบูชาระเหสุอภิ ปูชเนยังนิพพานัสสิกิริยา สิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมลาโสธนาสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปัสเสวเนยังปานิ ปานิหิจาปิสรณัง ขมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหา รตินทิวังคณาเนสุนมัสสมานาภูเชมะจาปิสสันตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาริจาริยาสถารธาจะสถารธา รตาจะปุณเนนัตตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะ จัทธสทาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินยะนัมหิปมาณภูโต โลกุตตลาภิสามโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสยะจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตะเยภริจิตโตสุปสาทกาโร โยจักขุมาโมหะมาลาปัตตโกสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลสะปัสสาวินาโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันเตวินายกัจจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาชวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสาธุตัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมทระสัทธาริสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปัฏฐารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธมเสนาคุสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาสีรทิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังกัสสะปิวิสุทธสีรทิติโน นะโมโอมาตายารัตถสารัตนัตยะสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทถวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการสะเตชินะมติ วิติมหิโหมิเตชวา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิโรวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสเกนะสติปัจจ มเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิตโรกธาตุหิ เทวตา เยพุญญนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิตโรกธาตุหิ เทวตาเยพุญญนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ ยโนนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังคมยามะอุปสังคมิตวาภควโต สติเกปจิคาคาถาภเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภรวาปุริโสสมัชิตังวาพหังปัสสารยะปัสสริตังวาพหังสิมิเชยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสีมหาสมโยปวัณณสมิง เทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอปาราชิตสังคติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสีตตาภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมังกังสุสาริทีวะเนตานิกเหตวะอินชิยานิรคันติปฏิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวา ขีรังเชตวาปาริสังอินทขีโรโอหะจะมะเมชาเตจารติสุทาวิมรา จักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญญนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวเอหิสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวะเทวตาสนิปติตา อเหสุง เสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนันทาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวังปันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควะเอตทะโวจะ สิโลกัมมโนกัสสามิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวสาลีนาโลมหังสาปิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิรา วิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิโรวัฏเวตโตอมันติยสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาติวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมาการุง สุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุญาณังอมนุสานัทสนาอเปเกสตมัตถขุง สหัตถังอัตสตเรสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัมัตถขุงอเปเกนันตมัตถขุงทิสาสภาโหดาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังติตยิสามิกิราหิอรุปปสตตะ สัตตสหสายวยขาภุมากาเปโรวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหสาหิมวตายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัตตาขีราติสหสายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสา ยขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชขาหิโกเวปุรัสนิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติ กุมพิโรราชขาหิโกสปะคัสมิติงวนังปุริมันตทิสังราชาทตระโถปสาสติ กันทพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตสาภหาโวอินทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิโรโหตปสาสติกุมบันตานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตสาภหาโวอินทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตสาภหาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตสาภหาโวอินทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิโรหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทลมานาอาทสุวเนกาปิระวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอภูวจนิกาสถา มายากุเกนทุเวเกนทุวิปูจาวิปูโตสหจันทโนกัมมะเสโตจักขิโนคันทุนิคันทุจะปมาโทอปมโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันธโปนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโกเจวะติงพะโรสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชโน คันธภาสาราชพิโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสลาตหาจัตกากัมพลสตราอาคูปยคาสายติภิ ยามุนาทตารัฏฐาจาอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโค โสวะคาสมิติงวนังเยนะคารา เยน นาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชฌปัตตา จิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตตานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะโกสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาปาตโรวสาวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญจามหาพิมา อสุราธนาเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหารโตนโมเทสหาสตัญจะภริปุตตานัง สพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวะภริงเสนังราหุปทมุปะขมุงสามโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถากมุงวรุณาวารุณเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจัเทวาสาลีจะอสมาตทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุรขิตา นักขัตตานิปุรขิตวาอาคุมันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัตตาคู สหภูเทวาสลมขิสิขาริวาริทกาจโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอตุจาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสมุนิสิโน ทัสเสติทัสสตากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาทิฏฐปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหารโยเทวายจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคา อาคูเทวายสาสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุขากรุหะอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตกหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักนา สัทธามัต ตาหาลคชามิสกาตยสสิโนทนายังอาคาปัจโยโยทิสาอภิวสติ ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันตกาตยสสิโนสัพพิตากาลมะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอัตถาคุปรานิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคาฉุงเยจันเยสัตติสาสหะ ปวุทธชาติมัคคิราโอภตินมนาจวังรักเขโมคตาลังนาคันจันทวะอสิตาติตัง สุภมาปรมโตจัปุตตะอิทิมันโตสหสนังกุมารโรติโสจัสสุปะกัสมิติงวนัง สหัสพมโรกานังมหาภุมาพิติทติอุปปุณโณชุติมันโตพิปังกโยยัสสิโส ทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัจจมัจจโตอาคาหริโตปริวริโต เตจะสัพเพอภิงกันเตสินเทเท สินเทเทเวสัพพมัคคีมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมัทธิยังเอตกันทัตถะปันทัตถะราคินะปันธมัตถโว สมันตาปริวาเรถะมโวมุติตาโกจินังอิติตตะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินันตลมหัจจสรังกตวานะเประวังยถาภวุสโกเมโกทนังยันโตสวิชโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอสยวัสเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเต วารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมากโรสุตวะพุทธศาสสนังวิตาราเคหิปกามง เนสังลมัมปิอินชยงสเปวิชิตสังคมาพยาติตายสัสสิโน มุทันติสหภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ อาเสวนาจะภารานังปฏินันตจะเสวนาปูชาจะปูชยียานัง เอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะบุเพจะกตปุญญาตาอัตตะ สัมมาปณิธิจะเอตัมมังคารมุตตมังพหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจะยาวาตาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสาสังฆโหอนุ อนาคุราจักกัมมันตังเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจตา ยาตกานันจะสังฆโหอนวัชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจัสสนิโมอัปปามาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันทุติจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมานันตจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสกัจฉา เอตัมมังคารมุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานะสสิกิริยาจะ เอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมมิหิจิตตัง นะยะสะนะกัมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานัสสัพพธัมมปราชิตาสัพพตโสติงคัจฉันติตันเตสัง มังคารมุตตมันติ ยังกิจจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอิติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยะสัสกาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยังพุทธเสโถปริวานายีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคละอัตตาสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเททักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสะทัญญานิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฐามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิราตติจายติเกภวสมิงเตขีนปีชาอวิรุหิฉันทา นิพันติทีรายถายัมปฏิโภอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตาทันตัสสะปุนสสะนิจังตัสสะ สันตะสัญญตัจจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหภมนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโน ภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตสัมมาสัมพุทเทนะ เอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาเอติกิรายมาปฏิอาสัมปทานเนนะมา ตะกะเหตุมานยะขะเหนะมาอาลาปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาปะภารุปตายะมา สามโนโนคาโรยถาตุเมเหอัตตนาวชนยถาอิเมธรรมาอกุสรา อิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิยุปราหิตาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะ สังวัตตันติอัตถตุเมเหอุปเหยาถะ ยถาตุมเหอัตตนาวชนยถาอิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมา วิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชวิหารยถาติ อุปนิยติชีวิตมัปปมายุงชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังปยังมรเน เปขมาโนปุญญานิกริยาถาอุปาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปมายังชรูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขามโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยทากายเยนะสังยโมวาจายะยุตตะ เตตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมเมวะเหระคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขะ มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะคุตติงคจติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายาปัสสติเอถนิปินทติทุกเขเอสมะโกวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ ยะถานิพพินทติทุกเข เอสะมะโขวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ ยะถานิพพินทติทุกเข เอสะมะโขวิสุทธิยา อปัณณกัฏฐานเมกิทุติยาอาหุตปิกาเอตทัญญายเมธาวิตังกันหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรนังวติปปตานิวนานิจะอารามะลุกเตยานินะ มนุสาพยตจิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะทุตัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะ สารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขสัจจะ อติกมะอริยัญจะอาชังขิกังทุกขุปัสสะ มะคามินัง เอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ อติตังนาวากัมมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตังปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสัมหิรังอสังคุปังตังวิธามานุปาโรหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเจวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆานันเตนะมหาเสนานะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตะมะทันทิตังตังวิเพติกรโตติสันโตอติคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชราอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสานิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหังปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัพพตังบุญญสัมปทา สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติติทิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุกัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันหิวิหารวาสินีตุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตา ธัมภาดา ธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาสติงกโรเตหะวิหารมันทะเรเถราจะมัชฌานวกาจะ ภิกขโวโสรามิกาธานาปฏิอุปสกากมาจะเทสานิกามาจะอิสระสปานพุตตาสุขิตาภวันตุเต ชราพุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัตถโอปปาติกานิยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจเตสเพปิทุกขสกตุกโรตุสังขยังทาตุจีรังทตังธโมธัมมทราจะปุคราสังโฆโหตุสมะโขวะหิตายะ อัตตายะจะหิตายะตะอัมเหระคตุสัทธโมสพเพปิธัมมจาริโน วุจิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานคาถายมพนามเส ปุญญสิทธานิกัตตสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจปักขิโนโหนตุสตานันตาปมาณกายเยปิยาหุนวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยเย ทิฏฐาเมจายทิฏฐาวะอัญเยมัชฌตเวรุโนสตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวกรังสักสรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตชยัง เยจิมังนปัชชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยะทินานะ ปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตตาสทาโหตุอาเวราสุขชีวิโน เขมปทัญจะปปนตุเตสสะชิตตาสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งอื่นหลายที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดใน เกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่และ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายเพียงแกล้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากโรคภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วย อานุภาพแห่งพระปริตรและพระมงคลและพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน